สวัสดีตอนบ่ายครับ ชื่อผมคือเบนพัก ผมเป็นประธานองค์กรบังคับใช้กฎหมายอเมริกันเกาหลี และปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่สำรองของกรมตำรวจลอสแองเจลิส ผมจะมานำเสนอ หัวข้อความปลอดภัย และการตระหนักรู้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐาน การนำเสนอนี้จัดทำขึ้น และได้รับการสนับสนุนจากกรมบริการสังคมแห่งแคลิฟอร์เนีย และโครงการความร่วมมือของ PACE สมาคมการจ้างงานแห่งเอเชียแปซิฟิก คาลิโอ องค์กรบังคับใช้กฎหมายเกาหลีอเมริกัน และ PACE Care คาลิโอ เป็นองค์กรนอกภาครัฐ ที่มีจุดมุ่งหมายในการส่งเสริม สนับสนุน และความเข้าใจทางวัฒนธรรมของเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลี ทั่วประเทศและทั่วโลก ภารกิจของเราคือการสร้างผลกระทบเชิงบวกในชุมชน สมาชิก และอาสาสมัคร เรามุ่งมั่นที่จะเพิ่มการมีส่วนร่วมภายในชุมชนของผู้รักษากฎหมาย และเติบโตในฐานะเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลี เพส สมาคมการจ้างงานแห่งเอเชียแปซิฟิก เป็นองค์กรการพัฒนาชุมชนที่สร้างโซลูชันทางเศรษฐกิจ เพื่อรองรับการจ้างงาน การศึกษาที่อยู่อาศัย สิ่งแวดล้อม และความท้าทายในการพัฒนาธุรกิจของเอเชียแปซิฟิก และชุมชนหลากหลายอื่นๆในลอสแองเจลิส PaceCare เป็นบริษัทจัดการด้านการดูแลผู้สูงอายุ พวกเขาช่วยให้ครอบครัวพัฒนาโซลูชันสำหรับความต้องการการดูแลระยะยาวของญาติผู้สูงอายุ และพวกเขายังเป็นหน่วยงานดูแลผู้ป่วยที่บ้านที่ได้รับการรับรองจากรัฐแคลิฟอร์เนีย กำหนดการสำหรับวันนี้คือการจำแนกอาชญากรรมจากความเกลียดชัง และเหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชัง แรงจูงใจที่ทำให้เกิดความเกลียดชัง สถิติ และความเกลียดชังต่อชาวเอเชีย จะทำอย่างไรหากคุณตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมจากความเกลียดชัง การตรวจสอบความรู้ จะทำอย่างไรหากคุณพบเห็นเหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชัง และ 5D สรุปย่อ แหล่งข้อมูลสำหรับการรายงานความเกลียดชัง และการตรวจสอบความรู้ มาเริ่มกันเลย วัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมนี้คือการมุ่งเน้นที่จะให้เห็นภาพรวม ว่าอาชญากรรมจากความเกลียดชัง เหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชังคืออะไร แสดงออกมาให้เห็นอย่างไร และผลกระทบของความเกลียดชังต่อชุมชนชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย เราจะมีการพูดถึงสิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อสนับสนุนและยืนหยัดร่วมกับชุมชน AAPI เราก็ต้องยอมรับด้วยว่าเรื่องการเหยียดเชื้อชาติและการต่อต้านชาวต่างชาติในสหรัฐอเมริกา มีส่วนที่ทำให้เกิดปัญหานี้ด้วย การนำเสนอนี้ถือเป็นการเรียกร้องให้เราทุกคนแสดงจุดยืนต่อต้านความเกลียดชัง ให้เราทุกคนแสดงจุดยืนต่อต้านความเกลียดชังและการแบ่งแยก และเพื่อส่งเสริมความเข้าใจมีความเห็นอกเห็นใจ และแสดงความเท่าเทียมต่อชุมชนทั้งหมด อาชญากรรมจากความเกลียดชังคืออะไร อาชญากรรมจากความเกลียดชังคืออาชญากรรมต่อบุคคล กลุ่ม หรือทรัพย์สิน จูงใจโดยกลุ่มสังคมของเหยื่อที่ได้รับการคุ้มครองหรือถูกมองว่าเป็นเรื่องจริง อาชญากรรมจากความเกลียดชังสามารถถูกดำเนินคดีได้ ไม่ว่าจะเป็นความผิดแบบลหุโทษ หรือความผิดทางอาญาร้ายแรง ขึ้นอยู่กับการกระทำที่ได้กระทำอาชญากรรมจากความเกลียดชังมักมีลักษณะรุนแรง เช่น การทำร้ายร่างกาย การฆาตกรรม การวางเพลิง การก่อวินาศกรรม หรือการคุกคามที่จะก่ออาชญากรรมดังกล่าว อาจครอบคลุมถึงการสมคบคิด หรือการขอให้ผู้อื่นกระทำความผิดดังกล่าว แม้ว่าจะไม่เคยกระทำการก่ออาชญากรรมเลยก็ตาม ในแคลิฟอร์เนีย คุณอาจตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมจากความเกลียดชังได้ หากคุณเคยถูกเป็นเป้าหมาย เพราะสิ่งที่คุณเป็น หรือสิ่งที่คุณแสดงออกให้เห็น เชื้อชาติ หรือชาติพันธุ์ สัญชาติ ศาสนา เพศ รสนิยมทางเพศ ความพิการทางร่างกายหรือจิตใจ เหตุการณ์ความเกลียดชังเป็นการกระทำหรือพฤติกรรม ซึ่งมีแรงจูงใจมาจากความเกลียดชัง โดยเหตุผลหลากหลายสาเหตุ จึงไม่ถือว่าเป็นอาชญากรรม ตัวอย่างของเหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชังได้แก่ การตั้งฉายาในทางลบให้ผู้อื่น การดูหมิ่น แสดงเนื้อหาที่แสดงความเกลียดชังบนทรัพย์สินของตัวเอง โพสต์เนื้อหาที่แสดงความเกลียดชัง โดยที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน การแจกจ่ายสื่อที่มีข้อความแสดงความเกลียดชัง ในสถานที่สาธารณะ เหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชังเทียบกับอาชญากรรมจากความเกลียดชังแตกต่างกันอย่างไร เหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชังไม่ถือเป็นการกระทำผิดทางอาญา มีเนื้อหาเกี่ยวกับคำพูดที่เป็นปฏิปักษ์หรือแสดงความเกลียดชัง หรือพฤติกรรมหยาบคายหรือเลือกปฏิบัติ อันเกิดจากอคติ แต่อย่างไรก็ตามการกระทำดังกล่าวยังไม่ลุกลามกลายเป็นอาชญากรรม เพราะเนื่องจากไม่ได้ปฏิบัติตามองค์ประกอบที่ทำให้เกิดอาชญากรรม แรงจูงใจที่ทำให้เกิดอาชญากรรมจากความเกลียดชัง และเหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชัง การเหยียดเชื้อชาติ ความเชื่อที่ว่าเชื้อชาติเป็นปัจจัยกำหนดพื้นฐานลักษณะและความสามารถของมนุษย์ และความแตกต่างทางเชื้อชาติ ก่อให้เกิดความเหนือกว่าโดยธรรมชาติของเชื้อชาติใดเชื้อชาติหนึ่ง พฤติกรรมหรือทัศนคติที่สะท้อนและส่งเสริมความเชื่อดังกล่าว การเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติหรืออคติ ความเกลียดกลัวชาวต่างชาติ ความรังเกียจหรือความรู้สึกเป็นศัตรู การดูถูกเหยียดหยาม หรือความกลัวต่อชาวต่างชาติ ผู้คนจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกันหรือคนแปลกหน้า อคติ การประเมินหรือจำแนกบุคคลอื่นตามความคิดเห็นส่วนตัว ตามอายุ ความเชื่อทางศาสนาของบุคคลนั้นๆ เชื้อชาติ ชาติพันธุ์ ภาษา หรือสัญชาติ ตัวอย่างเช่น ประเทศจีน คนจีน ไวรัสจากเอเชีย ไวรัสอู่ฮั่น กังฟลู และการใช้คำอื่นๆ เพื่ออธิบายโควิด -19 เราจะมาดูวิดีโอสั้นๆ ที่เกี่ยวกับอาชญากรรมความเกลียดชังของชาวเอเชีย ที่เกิดขึ้นในประเทศของเราวิดีโอที่น่าสะเทือนใจเกี่ยวกับความรุนแรงต่อชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย เป็นภาพที่คุ้นเคยอย่างน่าเศร้าในทุกวันนี้ ด้วยอัตราการก่ออาชญากรรมจากความเกลียดชังในเอเชียที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจกำลังระบาดไปทั่วประเทศ การทำร้ายด้วยความเกลียดชังต่อชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียเพิ่มขึ้นเกือบ 150% ในปี 2020 ในขณะที่ลดลงสำหรับประชากรทั่วไป ไวรัสจีน กังฟลู ความรู้สึกต่อต้านชาวเอเชีย หลายคนเชื่อว่าเป็นเพราะถูกกระตุ้น โดยคำกล่าวที่เหยียดเชื้อชาติซ้ำแล้วซ้ำเล่าของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยโยนความผิดเรื่องไวรัสโควิด -19 ให้กับประเทศจีน คนเอเชียห่วยๆออกไปจากที่นี่ จากคำพูดเหยียดเชื้อชาติไปจนถึงการโจมตีและการฆาตกรรมที่โหดร้าย การกระทำแห่งความเกลียดชังที่น่าตกใจได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น ฉันไม่ต้องการเขาอยู่ที่นี่ บอกให้เขาย้ายออกไป เมื่อเดือนมีนาคมของปีที่แล้วเริ่มมีการเผยแพร่รายงานของชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียที่ถูกฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ถุยน้ำลายใส่ ผลัก ชก และแทง เดือนกรกฎาคม หญิงชาวเอเชียวัย 89 จากบรุกลิน ถูกเด็กชาย2คนจุดไฟเผา คดีท้องถิ่นกลายเป็นข่าวพาดหัว และช่วยสร้างการตระหนักรู้ถึงความรู้สึกต่อต้านชาวเอเชียที่เพิ่มมากขึ้น ฉันไม่รู้ว่าจะมีคนทำแบบนี้เพื่ออะไร ฉันรู้สึกแย่แทนเธอมากเลย ฉันหวังว่าเธอยังไม่เป็นอะไร เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ในฤดูหนาวนั้นได้กลายเป็นโศกนาฏกรรม เมื่อมีการทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงในซานฟรานซิสโกโดยวัยรุ่นอายุ 19 ปี กับคนอเมริกันเชื้อสายไทยวิชารัตนภักดีวัย 84 ปี ต่อมาส่งผลให้ชายชรารายนี้เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า เดือนมีนาคมเป็นช่วงความรู้สึกต่อต้านชาวเอเชียเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ครั้งแรกกับเหตุการณ์กราดยิงต่อเนื่องโดยชายวัย 21 ปี ที่สปา 3 แห่งในแอตแลนตา ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต 8 คน 6 คนเป็นผู้หญิงชาวเอเชีย ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังเก็บกดอารมณ์ของฉันอย่างมาก ฉันรู้ว่าสักวันหนึ่งมันจะออกมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ปลายเดือนมีนาคม หญิงชาวฟิลิปปินส์วัย 65 ปีถูกทำร้ายระหว่างทางไปโบสถ์ ด้านนอกอาคารอพาร์ตเมนต์สุดหรูแห่งหนึ่งในนิวยอร์กซิตี้ ชายวัย 38 ปีเตะเข้าไปที่ท้องของเธอ ทำให้เธอล้มลงกับพื้น และทำการกระทืบหน้าเธอซ้ำๆ ขณะที่วิดีโอจากกล้องวงจรปิดเผยเห็นคนงานก่อสร้าง2คนยืนดูแต่ไม่ทำอะไรเพื่อที่จะช่วยเหลือเลย ในระหว่างที่การทำร้ายร่างกายยังคงดำเนินต่อไป ผู้คนในชุมชนชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียกำลังต่อสู้กลับ เช่นเดียวกับคุณยายชาวเอเชียวัย 76 ปีในซานฟรานซิสโก ซึ่งถูกต่อยเข้าที่ใบหน้าและต่อสู้กลับไปกับผู้ทำร้ายวัย 39 ปีของเธอ โดยตีเขาด้วยไม้ การกระทำที่ไร้เหตุผลและน่าสยดสยองเหล่านี้ได้จุดชนวนให้การประท้วงทั่วประเทศ และทำให้ครอบครัวและเพื่อนๆออกมาพูดถึงด้วยความโกรธเคือง เช่นเดียวกับแซมเฉิน แม่วัย 52 ปีถูกทำร้ายจนล้มลงกับพื้น โดยชายวัย 47 ปีในควีนส์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นักแสดงสาวโอลิเวียมุงเป็นเพื่อนของครอบครัว จึงทำให้เกิดความสนใจในคดีนี้อย่างกว้างขวาง หลังจากเธอโพสต์เรื่องนี้ในโซเชียลมีเดีย การทำร้ายร่างกายในครั้งนี้เช่นเดียวกับหลายๆครั้งไม่ได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นอาชญากรรมจากความเกลียดชัง นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเฉินถึงออกมาพูดตอนนี้ ดังที่คุณเห็นในกราฟนี้ มีการโจมตีชาวเอเชียเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับเหตุการณ์อาชญากรรมจากความเกลียดชังอื่นๆ และก็มี2ประการ ประการที่1คือเพราะมีจำนวนที่เพิ่มขึ้น และประการที่2มีรายงานเหตุการณ์ต่างๆเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากผู้คนรู้สึกมีพลังอำนาจมากขึ้น และตระหนักรู้มากขึ้น และยังมีเว็บไซต์และแหล่งข้อมูลอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้ประชาชนสามารถแจ้งเรื่องได้ จากเหตุการณ์ที่รายงานเหล่านี้ 50% เป็นคำดูหมิ่นเหยียดหยามชาวเอเชีย หรือคำพูดที่เกี่ยวข้องกับชุมชนชาวเอเชีย 23% โทษว่าเป็นผลจากโควิด -19 และ 25% มุ่งเน้นไปที่คำพูดดูหมิ่นต่อต้านผู้อพยพเนื่องจากโควิด -19 สิ้นสุดในปี 2022 หรือมีแนวโน้มลดลง เราจึงเห็นจำนวนผู้ป่วยลดลง แต่ก็ยังมีรายงานอีกจำนวนมาก แม้ว่าจำนวนอาชญากรรมที่เกลียดชังชาวเอเชียจะลดลงนับตั้งแต่เกิดโควิด -19 แต่ชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียยังคงเผชิญกับการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติและความเกลียดชังในรูปแบบต่างๆ เหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชังและอาชญากรรมจากความเกลียดชังและการเลือกปฏิบัติ ผู้สูงอายุชาวเอเชีย 78% ได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นชาวต่างชาติ แม้ว่าพวกเขาจะเกิดในสหรัฐอเมริกาก็ตาม ตัวอย่างเช่นการถูกบอกให้กลับไปประเทศบ้านเกิดและถูกปฏิบัติเหมือนว่าพวกเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ผู้สูงอายุชาวเอเชีย 32% กล่าวว่าพวกเขารู้จักคนเอเชียอีกคนในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ถูกคุกคามหรือโจมตี เพราะเชื้อชาติหรือชาติพันธุ์ของพวกเขาตั้งแต่เริ่มมีการระบาดของโควิด -19 อาชญากรรมความเกลียดชังต่อชาวเอเชียไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แม้ว่าจะมีกรณีของความเกลียดชังต่อชาวเอเชียเพิ่มขึ้นในช่วงการระบาดของโควิด -19 สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่าการเลือกปฏิบัติเช่นนี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ ย้อนกลับไปถึงรัฐบัญญัติกีดกันชาวจีน ค.ศ. 1882 การปฏิเสธสิทธิในการเข้าเป็นพลเมืองจนถึงช่วงทศวรรษ 1940 การกักขังชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และถึงอคติที่ชาวมุสลิม ชาวซิกและชาวเอเชียใต้ต้องเผชิญ หลังจากเหตุการณ์โจมตี 9/11 หากคุณเป็นเหยื่อของอาชญากรรมจากความเกลียดชัง คุณควรติดต่อตำรวจหรือ 911 หากคุณหรือบุคคลอื่นตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง เผชิญกับเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์ หรือเห็นเหตุการณ์อาชญากรรมเกิดขึ้น หากคุณสังเกตเห็นพฤติกรรมหรือกิจกรรมที่น่าสงสัย ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงเจตนาในการก่ออาชญากรรม ไปพบแพทย์ เพื่อรับการรักษาเก็บบันทึกหลักฐานทั้งหมด ถ่ายรูป และจดบันทึกข้อมูลสำคัญ หลักฐานอาจรวมถึงกราฟฟิตี้ การก่อวินาศกรรม ป้ายทะเบียนรถ รูปถ่าย หรือรายการอื่นๆ ที่อาจเป็นประโยชน์ในการสืบสวน หากเป็นไปได้ให้จดชื่อ ที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์ และอีเมลของพยานไว้ เนื่องจากพยานบางคนอาจไม่ต้องการอยู่ที่สถานที่นั้น หรืออาจรีบร้อนที่จะออกไป จดบันทึกไว้หรือถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือของคุณ เพื่อให้คุณสามารถแบ่งปันกับตำรวจ หรือหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายอื่นได้ พยายามขอคำอธิบายจากพยานของผู้ต้องสงสัย หรือยานพาหนะที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้น ติดต่อองค์กรชุมชนในพื้นที่ของคุณ และพวกเขาสามารถช่วยคุณตอบสนองอาชญากรรมจากความเกลียดชัง หรือเหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชังได้ และคุณสามารถรายงานจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะทางโทรศัพท์หรือทางคอมพิวเตอร์ก็ได้ หากคุณประสบเหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชัง ขอย้ำอีกครั้ง หากคุณไม่ได้ตกอยู่ในอันตราย หากคุณอยู่ในอันตราย โปรดโทร 911 แต่หลังจากนั้นคุณสามารถแชร์ภาพถ่าย หรือเอกสารประเภทใดก็ได้ ที่อาจช่วยให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย สามารถดำเนินการสืบสวนเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความเกลียดชังดังกล่าวได้ รับข้อมูลติดต่อพยาน รับคำอธิบายจากพยานเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุ และข้อมูลเกี่ยวกับยานพาหนะ หรือคำอธิบายอื่นๆ เช่นกัน นอกจากการติดต่อเรื่องการก่ออาชญากรรมแล้ว คุณยังสามารถติดต่อองค์กรชุมชนในพื้นที่ของคุณได้ เพื่อช่วยนำทาง รายงาน หรือรับข้อมูลเพื่อให้คุณจัดการกับเหตุการณ์การเกลียดชังได้ ที่คุณต้องตกเป็นเหยื่อ หรือหากคุณเห็นเหตุการณ์วันนั้น รู้และเข้าใจสิทธิของคุณ หลายคนอาจไม่รู้สึกสบายใจที่จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย เนื่องจากเคยติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาก่อน หรือเพราะเรื่องภาษา ให้รับรู้ไว้ว่าหากคุณเริ่มติดต่อกับตำรวจ คุณสามารถยุติการติดต่อได้ตลอดเวลา เริ่มการสนทนาด้วยการอธิบายว่าคุณมีประสบการณ์เชิงลบกับตำรวจในอดีต จะช่วยให้เจ้าหน้าที่เข้าใจมุมมองของคุณได้ดีขึ้น คุณสามารถร้องขอพบหัวหน้าได้ตลอดเวลา หากคุณไม่รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือ หรือคุณกำลังถูกเพิกเฉย คุณยังมีสิทธิ์ที่จะแจ้งความในการสนทนาของคุณกับตำรวจ และตำรวจก็ไม่สามารถห้ามคุณจากการแจ้งความ ผ่านการบันทึกวิดีโอหรือการบันทึกเสียง สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า แม้ว่าคุณจะมีสิทธิ์เหล่านี้ กฎหมายและข้อบังคับเฉพาะอาจแตกต่างกันไปตามเขตอำนาจศาล การสงบสติอารมณ์และให้ความร่วมมือ โดยยังคงยืนยันสิทธิของคุณ ในระหว่างการโต้ตอบกับตำรวจ มักจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ราบรื่นยิ่งขึ้น เรามาตรวจสอบความรู้อย่างรวดเร็วกัน ความเกลียดชังชาวต่างชาติ คือความกลัวหรือความเกลียดชัง A B C หรือ D ชาวต่างชาติและคนแปลกหน้า คุณสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อต่อสู้กับความเกลียดกลัวชาวต่างชาติ A B C หรือ D ทั้งหมดข้างต้น D แล้วเราก็จะไปที่จะเกิดอะไรขึ้นหากคุณพบเห็นอาชญากรรมจากความเกลียดชัง หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากความเกลียดชัง 5D ของการแทรกแซงจากผู้สังเกตการณ์ เป็นวิธีการที่พัฒนาโดย Right to Be เป็นองค์กรที่ทำงานเพื่อต่อต้านการล่วงละเมิด และสิ่งเหล่านี้คือการเบี่ยงเบนความสนใจ การมอบหมาย การบันทึกรายละเอียด การจัดการหลังสถานการณ์ และการตอบโต้โดยตรง การแทรกแซงสามารถนำมาใช้เพื่อสนับสนุนผู้ที่กำลังถูกคุกคาม เพื่อเน้นย้ำว่าการคุกคามไม่ใช่เรื่องที่ดี และเพื่อแสดงให้เห็นว่าเรามีพลังในการทำให้ชุมชนของพวกเขามีความปลอดภัยมากขึ้น ดีตัวแรกคือ distract การเบี่ยงเบนความสนใจ การเบี่ยงเบนความสนใจเป็นวิธีการแทรกแซงที่ละเอียดอ่อนและสร้างสรรค์ จุดมุ่งหมายคือเพียงเพื่อยุติเหตุการณ์การคุกคาม โดยการที่เข้าขัดจังหวะเหตุการณ์ กุญแจสำคัญของการเบี่ยงเบนความสนใจที่ดีคือ ไม่สนใจคนที่กำลังคุกคาม และมีส่วนร่วมโดยตรงกับบุคคลที่ถูกคุกคาม อย่าพูดคุยหรืออ้างถึงการคุกคามที่กำลังเกิดขึ้น ควรที่จะพูดถึงเรื่องที่ดูไม่เกี่ยวข้องกันเลย ตัวอย่างเช่น หากคุณได้พบเห็นเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง คุณสามารถพูดอะไรบางอย่าง เช่น ขอโทษที มีใครบอกฉันได้ไหมว่ารถบัสอยู่ที่ไหน คุณรู้ไหมว่านี่คือถนนไหน ถนนนี้ไปทางไหน คุณต้องการขัดจังหวะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น โดยการรบกวนพวกเขา เดลเกตการมอบหมาย มันคือการขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่ 3 พร้อมเข้าแทรกแซงการคุกคาม กุญแจสำคัญของการมอบหมายคือมองหาผู้แทนที่พร้อมและเต็มใจที่จะช่วยเหลือ บ่อยครั้งการเลือกที่ดีที่สุดมักจะเป็นการเลือกจากบุคคลที่อยู่ข้างๆคุณ เมื่อคุณมอบหมายให้ใครสักคนมาช่วยคุณ พยายามบอกรายละเอียดพวกเขาให้ชัดเจนที่สุด สิ่งที่คุณกำลังพบเห็น และคุณต้องการให้พวกเขาช่วยเหลืออย่างไร ตัวอย่างในที่นี้ก็คือ หากคุณได้เห็นเหตุการณ์ให้พูดว่า ขอโทษนะ ไม่ทราบว่าคนคนนี้กำลังโดนคุกคามอยู่หรือเปล่า คุณช่วยเขาได้ไหม แล้วถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในรถบัส หรืออะไรทำนองนั้น ผมคิดว่าคนขับรถบัสน่าจะเป็นตัวอย่างของคนที่จะมอบหมายหน้าที่ให้ เพื่อหยุดยั้งเรื่องนี้ Document การบันทึกเหตุการณ์ การจะทำเอกสารเกี่ยวข้องกับการรายงานหรือการจดบันทึก ในกรณีของการคุกคาม การรายงานเหตุการณ์อาจเป็นประโยชน์ได้มาก แต่ก็มีกุญแจสำคัญอยู่บ้าง เพื่อการบันทึกเหตุการณ์คุกคามอย่างปลอดภัย และอย่างมีความรับผิดชอบ ให้ประเมินสถานการณ์ หากไม่มีใครช่วยเหลือผู้ถูกคุกคาม ก็ให้ใช้ตัวดีอีกตัวหนึ่งจาก 5 ตัว การบันทึกประสบการณ์การถูกคุกคามของบุคคลอื่น โดยไม่แน่ใจว่าพวกเขาได้รับความช่วยเหลือหรือไม่ อาจสร้างความกระทบกระเทือนจิตใจให้กับพวกเขาเพิ่มมากขึ้น กล่าวอีกนัยหนึ่ง หากคุณต้องบันทึกภาพ ให้แน่ใจในความปลอดภัยของบุคคลที่ถูกคุกคาม จะไม่ตกอยู่ในอันตราย และหากคุณคิดว่าการบันทึกภาพจะเป็นประโยชน์ในการสืบสวนในภายหลัง Delay การจัดการหลังสถานการณ์ แม้ว่าคุณจะไม่สามารถดำเนินการใดๆในขณะนั้นได้ แต่คุณก็ยังสามารถสร้างความแตกต่างให้กับใครก็ตามที่ถูกคุกคามได้ โดยการตรวจสอบพวกเขาภายหลังจากเกิดเหตุ การคุกคามมีหลายประเภท เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่ววูบหรือรวดเร็วมาก และไม่ใช่ว่าเราจะมีโอกาสได้เข้าไปแทรกแซงด้วยวิธีอื่นเสมอไป เราจะหาโอกาสเข้าไปแทรกแซงด้วยวิธีอื่นได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้น และปล่อยให้ผ่านไป เราช่วยลดความเจ็บปวดทางจิตใจของคนคนนั้นได้ โดยการพูดคุยกับพวกเขาหลังจากถูกคุกคาม และหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว คุณสามารถไปให้ความช่วยเหลือพวกเขา เพื่อดูว่าพวกเขาต้องการข้อมูลใดๆจากคุณหรือไม่ และให้ข้อมูลที่มีแก่พวกเขาหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว และข้อสุดท้ายคือ direct การตอบโต้โดยตรง บางครั้งคุณอาจต้องการตอบโต้โดยตรงต่อการคุกคาม โดยการพูดถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และพูดต่อหน้าบุคคลที่กำลังคุกคาม ความหมายก็คือถ้าคุณคิดว่ามันปลอดภัย คุณสามารถที่จะมีส่วนร่วมโดยตรงได้ และเข้ามาแทรกแซงหรือช่วยเหลือในสถานการณ์นั้นได้ หากคุณต้องเข้าไปช่วยเหลือโดยตรง คุณต้องพิจารณาว่าคุณปลอดภัยทางร่างกายหรือไม่ ผู้ที่ถูกคุกคามปลอดภัยทางร่างกายหรือไม่ สภาพแวดล้อมปลอดภัยหรือไม่ มีแนวโน้มว่าสถานการณ์จะเลวร้ายลงหรือไม่ คุณสามารถบอกได้หรือไม่ว่าบุคคลที่ถูกคุกคามต้องการให้คนอื่นพูดออกมา หรือต้องการความช่วยเหลือ หากคุณตอบใช่สำหรับคำถามเหล่านี้ทั้งหมด คุณอาจจะต้องเลือกการตอบโต้โดยตรง กุญแจสำคัญประการที่2ในการแทรกแซงโดยตรง คือพูดให้สั้นและชัดเจน แม้ว่าคุณรู้สึกอยากจะทำแค่ไหน คุณหลีกเลี่ยงการมีส่วนร่วมในบทสนทนา การถกเถียงหรือการโต้เถียง และนี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงได้ สิ่งที่คุณและชุมชนของคุณสามารถทำได้ คือออกมาพูดต่อต้านความเกลียดชังและการไม่ยอมรับผู้อื่น จัดการชุมนุมในชุมชนเพื่อสนับสนุนผู้เสียหาย เสนอการสนับสนุนและความช่วยเหลือแก่ผู้เสียหาย ขอให้เจ้าหน้าที่รัฐออกมาพูดต่อต้านอาชญากรรมจากความเกลียดชัง หาแนวทางในการต่อสู้กับความรุนแรงและการเหยียดเชื้อชาติ พูดถึงเหตุการณ์หรืออาชญากรรมจากความเกลียดชัง ถ้าคุณได้เห็นเหตุการณ์นั้น รายงานอาชญากรรมหรือเหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชัง แก่หน่วยงานรักษาใช้กฎหมายท้องถิ่นและองค์กรนอกภาครัฐของคุณ ควรพิจารณาเข้าร่วมการฝึกอบรมเกี่ยวกับความเกลียดชัง สนับสนุนให้เกิดการตระหนักรู้ในที่ทำงานของคุณและกับคนที่คุณรู้จัก การรายงานอาชญากรรมจากความเกลียดชัง โดยปกติคุณสามารถทำได้โดยโทร 911 คุณสามารถโทรไปที่หมายเลข 211 เพื่อรายงานไปยังเทศมณฑลลอสแองเจลิสได้ และ 311 เพื่อรายงานไปยังเมืองลอสแองเจลิส คุณยังสามารถใช้หมายเลขโทรศัพท์เหล่านี้ได้ ซึ่งเป็นหมายเลขที่ไม่ใช่สำหรับกรณีฉุกเฉินของ LAPD และสายด่วนสำหรับการรายงานโดยองค์กรนอกภาครัฐ California vs Hate คุณยังสามารถเข้าไปยังเว็บไซต์เหล่านี้ ซึ่งมีแหล่งข้อมูลเพื่อให้คุณเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อนั้นๆ หรือคุณอาจได้รับแหล่งข้อมูลสำหรับผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหาย หรือเป็นพยานในเหตุการณ์อาชญากรรม ในเหตุการณ์อาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชัง หรือเหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชังก็ได้ การตรวจสอบความรู้ครั้งสุดท้ายของเรา เหตุการณ์ที่เกิดจากอคติทุกครั้งถือเป็นอาชญากรรมจากความเกลียดชังหรือไม่ ใช่หรือไม่ ไม่ ในหลายกรณีอาจเป็นการคุกคามทางวาจา หรือการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โดยพิจารณาจากอัตลักษณ์ของคนคนนั้น แต่เหตุการณ์ดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมพื้นฐาน เช่นการคุกคามที่รุนแรง การทำร้ายร่างกาย การขู่ที่จะทำร้ายร่างกาย หรือการทำลายทรัพย์สิน เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายรับรายงานเกี่ยวกับอาชญากรรมจากความเกลียดชังหรือไม่ ใช่ หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทุกแห่ง ติดตามข้อมูลอาชญากรรมจากความเกลียดชัง และหน่วยงานต้องรายงานข้อมูลดังกล่าว บนเว็บไซต์ที่ระบุไว้ ก่อนวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปี LAPD รับรายงานเกี่ยวกับอาชญากรรมจากความเกลียดชัง หรือเหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชังหรือไม่ ใช่ LAPD เป็นหนึ่งในหน่วยงานไม่กี่แห่ง ที่รับรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชัง และแน่นอนว่าพวกเขาจะรับรายงานเกี่ยวกับอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังด้วย นี่คือการนำเสนอเกี่ยวกับอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชัง และเหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชัง ข้อมูลของผมอยู่ที่นี่ หากคุณมีคำถามใดๆ คุณสามารถติดต่อผมได้ที่ ben@caliousa.org ขอบคุณมากครับ